Namatthu ratanattayassa. ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาในกุศลจิต ในการที่จะอบรมตน พัฒนาปัญญา วันนี้เราก็ได้มาพบกันตามเช่นเคยตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ ถือว่ามีวินัย มีวินัยที่จะมาอบรมตน ฝึกฝนตน เพราะจิตใจของเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เราต้องมีวินัยที่จะทำต่อ ทำสม่ำเสมอ เมื่อเราทำสม่ำเสมอเนี่ย จิตใจก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนน้ำหยดเซาะหินไปเรื่อยๆ การที่เราทำสม่ำเสมอนี่แหละเขาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมะแปลว่าการกระทำ ฐานแปลว่าที่ตั้ง อย่างที่เคยได้อธิบายไปแล้วว่ากรรมฐานก็คือเป็นที่ตั้งการงานของจิต หรือจิตเนี่ยต้องมีที่ทำงานอยู่เสมอ ในการทำงานของจิตเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเราจะให้จิตของเราเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ไหน แต่โดยปกติแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวัน เราเนี่ยเอาจิตไปทำงานอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูป เราก็ทำงานกับการสัมผัส ตาไปสัมผัสกับรูป ว่าชอบไม่ชอบ ประกอบด้วยกิเลส โลภะโทสะโมหะ อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากไม่ให้เป็นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ หูได้ยินเสียง เราก็ไปทำงานกับหูเนี่ย แล้วก็เสียงที่มากระทบ แล้วก็ไปกำหนดว่าชอบไม่ชอบ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่อยากได้ยิน เป็นต้น ลักษณะเดียวกัน เราก็ไปทำงานอยู่เช่นนี้ตลอดเวลากับ จมูก ลิ้น กาย แม้กระทั่งความคิด ความคิดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ เราก็ไปคิดไปเรื่อย ไหลในความคิดไปเรื่อย เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่ปฏิบัติหรือไม่ฝึกฝนตนเนี่ย ก็จะ เอาจิตไปทำงานอยู่กับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เลยเป็นเหตุที่ เราไม่ค่อยได้รู้จักตน ไม่ค่อยได้เข้าใจตน ไม่ได้เอาใจใส่ตัวตน ทีนี้การที่เรามา ฝึกฝน ทำงานให้ มีที่ทำงานของจิต เราก็ต้องเข้าใจว่าที่ตั้งของการงานของจิตเนี่ย คือไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เป็นการรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งกาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรนะ กายานุปัสสนา การพิจารณาเห็นกายในกาย กายก็เลยกลายเป็นที่ตั้งของจิต เพื่อให้จิตจะได้มีที่ทำงาน การทำงานของจิต ที่จะรับรู้ เรื่องของกายเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะมองเห็นก็คือลมหายใจเข้าออก ในกายของเรานะ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะสัมผัสได้เป็นอันดับหนึ่ง และมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันขณะเท่านั้น ลมหายใจจะเกิดอยู่ขณะนี้เท่านั้นเอง ไม่มีคำว่า ฉัน ได้ หายใจเข้าอดีต หรือฉันจะหายใจเข้า ต่อไปอนาคตไม่มี หายใจนี้จะเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันขณะเท่านั้น หายใจตัวนี้แหละ ตัวสะพานให้รู้ ร่างกายของเราทั้งหมด นี่เขาเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม เป็นการดูแลเอาใจใส่ร่างกายของตน รูปลักษณ์ของตน เรียกว่าบางทีก็เรียกว่าภูมิศาสตร์นะ ภูมิศาสตร์ของร่างกาย ชีวิตของเราก็คือร่างกายนี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่มีเรียบ มันมีขึ้นลง มี ขาแขน แตกต่างกันไป ภูมิศาสตร์ที่แตกต่าง แต่ภูมิศาสตร์ของร่างกายตัวนี้นี่ ชีวิตอยู่ได้เพราะลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกนี้เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ เราอาจจะหลงคิดว่าเราทำให้มันหยุดได้ เราทำให้มันยาวได้ เราทำให้มันสั้นได้ และก็มีวิธีการที่ทำกันด้วย นี่เรียกว่าโยคะ บางทีเรียกว่าปราณายามโยคะ บังคับลมหายใจเข้าออก เพื่อให้สุขภาพที่ดี ทีนี้การเจริญสมาธิของเราเนี่ย เราไม่ได้ไป ฝึก วิทยายุทธใน ลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกเป็นฐานที่ตั้งของสติ ให้สติมีที่เล่น ให้สติมีที่เกิด ให้สติมีที่แจ้ง เพราะสติ เป็นตัวที่ พาเราให้มีความสุข พาเราให้มีเจริญ เพราะฉะนั้น อันนี้คือ ฐานที่ตั้งของสติ ลมหายใจเข้าเราก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ ถ้าพิจารณาคำสอนของพระพุทธองค์เราจะพบว่า พระพุทธองค์ทรงไม่ได้ตรัสให้เรา มองดูลมหายใจเข้าออกที่จมูกหรือหน้าท้องที่พองยุบ แต่กลับเพียงแค่พระองค์ตรัสเอาไว้ว่า ให้รู้ว่าลมหายใจเข้า ให้รู้ว่าลมหายใจออก โดยมีสติอยู่เฉพาะหน้า โดยมีสติอยู่เฉพาะหน้า พิจารณาดูเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่หน้ากระจก และมีตัวอีกตัวหนึ่ง กำลังมองดู บุคคลที่กำลังลมหายใจเข้าออก เหมือนกับกระจกเนี่ย เป็นสติที่อยู่ต่อหน้าเรา ที่กำลังมองดู เนี่ยลมหายใจเข้าออกก็เป็นอย่างนี้ เรามีเพียงแค่ดู รู้เวลาเกิด เพราะฉะนั้นการเจริญ สติด้วยใช้ ลมหายใจเข้าออกเนี่ย อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือตัดสัญญาออก คำว่าตัดสัญญาออกหรือละสัญญาเก่านั้นก็คือว่า เราจะมีสัญญาว่าเราเคยทำปฏิบัติมาอย่างนี้ ใช้ลมหายใจเข้าออกที่จมูก เวลาลมหายใจเข้าที่จมูกเราก็รู้สึกตัวเราก็กำหนดว่าลมหายใจเข้า เวลาลมหายใจออก เราก็รู้สึกที่จมูกว่าลมหายใจออกเราก็กำหนดลมหายใจออกนี่คือสัญญาที่เราทำมา เพราะเรา ฝึกมาแบบนี้ครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนี้ หรือหน้าท้องที่พองยุบ มันก็เป็นสัญญาที่ครูบาอาจารย์สอนเรามาว่า ให้กำหนดรู้อาการท้องพองยุบ เราก็จำกันมาเราก็เลยทำกันมาเช่นนี้ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะปฏิบัติจริงและรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตามความเป็นจริง เราต้องตัดสัญญานี้ออกแล้วก็มาเรียนรู้ กับกายของเรานี่แหละ ธรรมชาติที่มันเป็นอยู่นี่แหละ นั่งนิ่งๆไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วก็ไม่ต้องเอาสัญญามาพิจารณา นั่งนิ่งๆดูกายของตน ลองพิจารณาดูลองรู้ตัวทั่วพร้อมดู เราจะเข้าใจว่าที่จริงลมหายใจเข้าออกเนี่ย เราจะรู้สึกตรงกลางทั้งหมดก็คือในร่างกายนี่แหละ ลมหายใจเข้าเราก็รู้ตัวทั้งหมดลมหายใจออกเราก็รู้ตัวทั้งหมด มันมีเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวด้วยลมหายใจที่เข้าและออกนี่แหละ เรียกว่ากายกายหนึ่งในกายทั้งหลาย แต่เนื่องจากว่า สภาวะ ที่มันเคลื่อนไหวอยู่ในกายของเราเนี่ยไม่แน่นอน บางทีก็เคลื่อนไหวข้างซ้าย บางทีก็เคลื่อนไหวข้างขวา บางทีก็กลางๆ ไม่เป็นสม่ำเสมอ นั่นเป็นเหตุที่ครูบาอาจารย์เนี่ย ให้ แคบลง นะให้แคบลงก็คือ จมูกหรือหน้าท้องที่พองยุบ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ ให้ญาติโยมเนี่ย นั่ง แล้วก็ ให้เห็นเองว่า ตรงไหนที่เห็นชัดที่สุด จมูกหรือหน้าท้องที่พองยุบเวลาลมหายใจเข้าออก อันนี้เขาเรียกว่ามีสติอยู่ต่อหน้า เฉพาะต่อหน้า เฉพาะหน้า ปริมุขังสติงอุปตเปตวา นี่เขาเรียกว่ามีสติเฉพาะหน้า นั่นก็เลยจะ เราก็จะมาทำเป็น อารมณ์หลัก บางท่านอาจจะสะดวก เห็นลมหายใจเข้าออกที่จมูก บางท่านอาจจะเห็น หน้าท้องที่พองยุบ แต่ช่วงเวลาที่เรากำหนดรู้ จะเป็นหน้าท้องที่พองยุบก็ดี จะเป็นลมหายใจเข้าออกที่จมูกก็ดี เราต้องตั้งคำถามว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นสัญญาเราหรือเปล่า หรือว่าธรรมชาติที่มันเป็นจิตเราไปรับรู้หรือเปล่า ถ้าสัญญา แทนที่จะไปกำหนด เรามารู้สึกตัวทั่วพร้อมทันที และค่อยๆไปแคบไปลง แคบลง การพิจารณาถึง อารมณ์หลัก ถ้าสัญญาเมื่อไหร่เนี่ย มันเป็นการ สัญญาที่ทำให้เรา บังคับจิตของตนเพื่อให้เกิดสมาธิ บางทีเราทำไม่ได้ บางคนจริตไม่ตรงกันก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราต้องมาเรียนรู้กายที่กำลังนั่ง รู้ตัวทั่วพร้อม และรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยรู้ว่าลมหายใจเข้าอย่างไรลมหายใจออกอย่างไร และจิตมันอยู่ตรงไหนจิตไปรับรู้อย่างไร เวลาที่จิตไปรับรู้เนี่ย จะเป็นลมหายใจเข้าออกที่จมูกก็ดีลมหายใจเข้าออกที่หน้าท้องพองยุบก็ดีเนี่ยมันเป็นสัญญาหรือเปล่าหรือมีความรู้สึกอย่างไรเวลาที่ จิตไปตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นๆ จิตมีความรู้สึกอย่างไร จิตมีความเย็นความเบาไหมจิตมี รู้สึกหงุดหงิดไหม เราก็ไปรับรู้เรียนรู้ แต่เมื่อเรากำหนดได้แล้ว ว่าหน้าท้องที่พองยุบหรือว่าลมหายใจเข้าออกที่จมูกอันใดอันหนึ่ง ชัดเจน เราก็ใช้ อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์หลักเพื่อให้เกิดสมาธิ นี่เขาเรียกว่ากรรมฐานที่ทำให้จิตนิ่งกรรมฐานที่ทำให้จิตสงบ กรรมฐานที่มีอารมณ์หนึ่งเดียวในขณะเดียวของจิต นี่เขาเรียกว่าสมถะ ทำจิตให้สงบ เรียกว่าสมถกรรมฐาน ช่วงเวลานั้น เรามองรู้ตัวทั่วพร้อมในอารมณ์นั้น จิตแนบแน่น จดจ่อต่อเนื่อง เราก็จะประสบ ความสุข เพราะเหตุที่จิตวิเวก จิตเกิดสมาธิ จิตนิ่ง เราก็จะมีปีติเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจาก จิตที่สงบ แล้ว มีความสุข ปีติก็เบา เย็น สบาย โล่ง เป็นต้น เราก็จะมีความรู้สึกเช่นนั้น แต่จุดประสงค์ของเราไม่ได้เป็นเพียงแค่เท่านี้ ไม่ใช่ความสุขภายในแล้วก็ไม่ใช่แค่ปีติ ที่เราขวนขวาย แต่เรา มาฝึกฝนเพื่อรู้ตัวทั่วพร้อมตามสภาพธรรมที่แท้จริงที่ ไม่เป็น ตัวตนไม่เป็นสัตว์บุคคล เพื่อให้เข้าใจว่า สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่เป็นเหตุปัจจัยเกิด ล้วนแต่ตกอยู่ในไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงตัวนี้เนี่ยเราจะมองเห็นได้หรือรู้ตัวได้ตั้งแต่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกนี้ก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การที่เราพิจารณาเห็นลมหายใจเข้าอย่างหนึ่ง ลมหายใจออกอย่างหนึ่ง อันนี้อันดับหนึ่งที่เราจะสังเกต ที่สองก็คือเวลาเราไป กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่สม่ำเสมอเนี่ยเราจะเข้าใจว่า แต่ละลมหายใจเข้าออกเนี่ย ไม่เสมอกัน แล้วก็ไม่ซ้ำอีกด้วย มันจะมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา เช่นลมหายใจเข้าออกเราถนัดเรื่องลมหน้าท้องที่พองยุบกำหนดรู้อยู่หน้าท้องที่พองยุบเนี่ย อาการพองยุบนี่ก็จะไม่เสมอแต่ละครั้งที่มันขึ้นลง บางครั้งก็แข็ง บางครั้งก็อ่อน บางครั้งก็นิ่ม บางครั้งก็สบาย บางครั้งก็ยาก บางครั้งก็ขึ้นเป็นชั้นๆ บางครั้งก็ลงเป็นปุ๊บทันทีอย่างเงี้ย นอกเหนือจากอาการเหล่านี้เนี่ยนะ เราจะยังมีความเข้าใจ ว่า ลมหายใจเข้าออกเนี่ย แล้วหน้าท้องที่พองยุบเนี่ยไม่ได้เกิดที่เดียวตลอดเวลา เกิดที่อื่นด้วย เราก็จะสังเกตได้ รู้ตัวได้ นิ่งใจของเรานิ่งเท่าไหร่ เราก็จะสามารถรู้เช่นนี้ได้มากยิ่งขึ้น อันนี้เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้กายในกาย ทีนี้รู้กายในกายก็คือรู้ส่วนเล็กน้อยที่มันเป็นอยู่ที่เราเอาจิตไปตั้งมั่นเรียนรู้รู้ตัวเนี่ย นั่นคือส่วนหนึ่งของกายทั้งหลาย เอามาพิจารณา ทีนี้การเดิน การนั่ง การ นอน การยืน แล้วก็อิริยาบถย่อยทั้งหลายนี่ก็ถือว่า กายานุปัสสนา กายในกายก็คือเราพิจารณารู้ส่วนหนึ่งของกาย ในกายทั้งหลาย ใจเราไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น แต่กลับมาอยู่ที่พิจารณาเห็นกายในกายทั้งหลายอยู่สม่ำเสมอ จะหยิบของก็ดี จะนั่งก็ดี จะพูดก็ดี จะกินก็ดี พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่า ยถายถานังปณิหิตังตถาตถานังปชานาติ ร่างกายเรานะอยู่เช่นไร เรารู้อยู่แบบนั้นแบบนั้นตลอดไป สติของเราก็จะมั่นคงมากขึ้น แกล้วกล้ามากขึ้น อยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น เพราะลมหายใจเข้าออกก็ดี ร่างกายก็ดี มันจะอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น สิ่งที่ไม่เป็นปัจจุบัน นั่นก็คือความคิดของเรา ที่เรานึกถึงอดีต ว่าฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าพิจารณาเห็นอีกนะ แม้กระทั่งความคิดของอดีตนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันขณะนะ เราคิดอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราเห็นความคิดนั้นเมื่อไหร่ เราก็อยู่ในปัจจุบัน เราก็จะรู้สึกในปัจจุบัน กายของเราก็อยู่ในปัจจุบัน ลมหายใจก็อยู่ในปัจจุบัน ความรู้ก็อยู่ในปัจจุบัน ความคิดก็อยู่ในปัจจุบัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั่นคือเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันทั้งนั้น นั่นคือจุดประสงค์ที่เรามาฝึกพิจารณา ฝึกฝนตน ว่าให้รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลายเป็นอยู่ ทั้งหมดในปัจจุบันเท่านั้น ในการเจริญสมาธิเราจะเข้าใจเช่นนี้ และเราก็จะมีความสุขที่จะอยู่กับปัจจุบัน อะไรอะไรที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไป อะไรอะไรที่ยังไม่มาก็ไม่ต้องไปกังวล สิ่งที่เราควรที่จะกังวลหรือควรที่จะรู้ก็คือปัจจุบัน เรายังหายใจอยู่ไหม เรายังรู้ตัวไหมว่าเรากำลังเป็นอะไรคิดอะไรอยู่อย่างไร อันนี้แหละ ที่รู้สภาวะทั้งหลายที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นี่เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เห็นแจ้งตามความเป็นจริง หรือเห็นพิเศษจากที่เราเคยเห็นมา รู้พิเศษจากที่เรารู้มานี่เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจะพาเราไปหลุดพ้น หรือซึ่งจะพาเราไปให้มีความสุข รู้จักปล่อยวาง รู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่สำคัญ ออกเสียได้ ดังนั้นเราก็ได้มาประชุมกันเพื่อจะได้ฝึกฝนปฏิบัติธรรม อบรมตน เรียนรู้ มาเอาใจใส่ดูแลตนเอง ด้วยการเจริญสมาธิ พักกายพักใจ อย่างน้อยก็ชั่วโมงหนึ่ง เราไทยทำงานมาทั้งวัน อันนี้ก็มาพักกายพักใจ นอกเหนือจากพักกายพักใจด้วยการสำรวมกายวาจาใจ เรายังได้สังสมบุญบารมี สังสมอุปนิสัยของตน เพื่อจะได้หลุดพ้นในอนาคตกาล ต่อแต่นี้ไปเราก็จะได้ปฏิบัติต่อไป ขอน้อม ขอให้นั่งสบายๆ แล้วก็น้อมจิตมา รู้ตัวทั่วพร้อมกายที่กำลังนั่ง และมากำหนดรู้อารมณ์หลักของตน และรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ละขณะที่มันเป็น แต่ละขณะที่มันเกิด จดจ่อต่อเนื่อง แนบแน่น อยู่กับอารมณ์นั้นๆ แต่ละขณะที่อารมณ์มันเปลี่ยน ก็ไปรับรู้อารมณ์ใหม่ ไม่ต้องไปเสียดายกับอารมณ์ที่เรากำลังกำหนดรู้อยู่ อารมณ์ใหม่เกิดก็ให้ไปกำหนดอารมณ์ใหม่นั้นทันที แล้วก็จดจ่อต่อเนื่อง แนบแน่นกับอารมณ์นั้นจนกระทั่งมันหายไป จนกระทั่งเรารู้ตัว รู้อย่างชัดเจน ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือนั่งกายให้สบายๆ ปราศจากธุระหน้าที่การงานไม่ทำอะไร และมาดูแลเอาใจใส่ตนเองและจิตใจของตน และรู้ตัวทั่วพร้อม และมีที่ตั้งสติของจิตของเรา จิตมีที่ทำงานก็คือกายของเรา ลมหายใจเข้าออก กำหนดเรื่อยๆ กำหนดไปเรื่อยต่อเนื่องจดจ่อ แนบแน่นอยู่กับลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ อาตมาก็ขอยุติการพูด แล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินสัญญาณ ขอให้ตั้งใจทำต่อไปเรื่อยๆ